โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันช่างใหม่ครับวันนี้จะนำเสนอทางการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า SHARP นะครับ ฝาบนนะครับ SHARP รุ่นนะครับ รุ่นหรือ model นะครับ SHARP นะครับ ES-F69 นะครับ อาการ เมื่อกี้ลองเช็คคร่าวๆไม่ปั่นหมาดนะครับ ปั่นหมาดไม่ได้แล้วก็รู้สึกจะเติมน้ำตลอดนะครับเราจะเปิดอาการให้ดูนะครับ กด power นะครับ แล้วก็สั่ง ปั่นหมาดนะครับ6ตัวนี้อยู่6 นาทีนะครับ กด normal นะครับ มีสตาร์ทเองนะครับ เอาใหม่ก็ได้ไหม โอเคเสียงมอเตอร์เดินทำงานนะครับ โอเคเช็คสวิตช์นะครับเปิดฝาไว้ทำงานปกตินะครับ ปั่นหมาดนะครับ รุ่นนี้โชว์ว่า E2 นะครับ ถ้าสวิตช์ประตูไม่สนิท โอเค ขึ้นที่7 นาทีนะครับรอ เมื่อกี้เป็นวิธีเช็คนะครับว่า limit switch เสียไหมนะครับ เซนเซอร์ เสียงมอเตอร์เดินทำงานดึง ปั๊บ แล้วก็อาการที่เห็นนะครับ น้ำจะเข้าอีกรอบนะครับ ประมาณนี้แหละครับ น้ำเข้าอีกรอบแล้วก็ ปั่นหมาดไม่ได้นะครับ ลองดูการทีนะครับ ตัวโปรแกรมคำสั่งจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ มีท่อสายยางเขาก็แตกนะครับ ขาดัดแปลงนะครับ รอน้ำเข้า ใส่น้ำเข้านะครับใส่น้ำดี โอเคคงจะหยุดนะครับคงจะไม่ไหวมันจะไปซักอีกทีนะครับ stop ก่อนสั่ง กด power อีกทีนะครับ ตั้งสปินอีกทีนะครับ ดูการปล่อยน้ำนะครับ โอเค น้ำปล่อยได้ปกตินะครับ ซักได้นะครับ แต่ปั่นหมาดไม่ได้นะครับ เวลาก็เดินลดลงนะครับ ดูสิกี่นาทีถึงจะ ดูสิ จะลองได้ไหม จะปั่นได้ไหม ต้องดูเวลาซักอีกทีว่าซักได้สองข้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อน ไม่ยอมปั่นนะครับ ไม่ยอมปั่นมานะ แล้วน้ำก็เข้าอีกทีนะครับ นี่แหละครับอาการของเขา ก็มันก็รอดูอีกทีนะครับ รอน้ำเข้าดูอีกที สวิตช์ก็ไม่เสียนะครับ แต่มันรวนเองหรือเปล่านะครับ น้ำเข้าอีก รอดูตอนซักก่อนนะครับว่ามอเตอร์หมุนได้สองด้านหรือเปล่า เวลาก็อยู่ที่7 นาทีอยู่นะครับ คำสั่งอยู่ที่ปั่นหมาดนะครับ ซักรวนๆหมดเลยคำสั่ง ชอบ อันนี้เดี๋ยวต้องดูคำสั่งกันนะเวลาซักว่าหมุนได้ซ้ายขวาหรือไม่นะ เดี๋ยวลงประเด็น หาแกะท่อลำบาก น้ำก็ไหลพอดีนะครับ เราดูเขาซักกัน เวลาไม่ลดนะครับ7 นาทีไม่ลด ค้างตลอดนะครับ ดู pressure ว่าตัดน้ำไหมนะครับ บางการต้องใช้เวลา test นะครับ test ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ต้องรออย่างเดียวนะครับ รออย่างเดียวนะครับ ปิดไว้ก่อน โอเคครับ เวลาก็ยังอยู่ที่7นะครับแต่เครื่องซักผ้ากลับมาซักแล้ว
ต้องใส่ผ้าลงไปใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องผมดูแค่ใบพัดหมุน ตามเข็ม ทวนเข็ม ตามเข็ม แล้วก็ทวนเข็ม ตามเข็ม แล้วก็ทวนเข็ม โอเคหมุนซักได้นะครับซ้ายขวาได้ปกติ โอเค stop ทีกัน ปิด power ครับ สั่งปั่นหมาดอีกรอบครับ โอเคต้องใช้เวลานะครับ test โอเค เปิดฝารอไว้เลยครับ เดี๋ยวน้ำเข้าอีก เวลาไม่ลดลงนะครับ จะไม่ธรรมดาสำหรับการนี้ ซักได้นะครับปั่นหมาดไม่ได้ น้ำก็ออกปกตินะครับตัด สั่งตัดน้ำก็ตัด เสร็จจะไม่ธรรมดาการนี้ น้ำออกปกตินะครับ ไม่ยอมปั่นหมาด โอเค แห้งแล้วนะครับ เวลาเหลือมาที่7 ลดมาที่7นะครับ ดูสิ จะปีบปีบไหมฮะ ทำแล้วต้องไปปั่นหมาดนะฮะ
ลูกใหญ่อะไรวะ
โอเคครับ E2 นี่คือประตู E2 ค้างอยู่ที่7นะลุง
อืม
เลข7อย่างเดียวเลย
อืมอยู่ที่7อย่างเดียว ไม่ไปต่อ
เนี่ย น้ำเข้าอีกแล้วไม่ได้ วนหมดแล้วมั้งคำสั่ง แกะดูแล้วต้องรื้อ
ต้องรื้อเหรอ นานไหมกว่าจะซ่อมเสร็จ
เดี๋ยวลองดูก่อน
ไม่ได้ซักผ้าเลย
ลอง